สำบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวผมถ่ายนี่ก่อนแป๊บนึงแม่รอแป๊บ
เออแล้วค่อยคุยกัน แม่ไปนั่งรอที่เก้าอี้ก่อน
โอ้
ถ้ารู้ว่าแม่จะมาเนี่ยเรียกขึ้นรถแล้วเมื่อกี้เห็นเดินมา
เออ
จริง ครับ ผมนึกว่า แม่อยู่
ว่าจั่งใด ลงมือเลยบ่
ลง ลงเลย เอาเลยเร่งมือ ทั้งคุณรถก็ซ่อมเป็น
ถ่ายอะไรที่บ้าน
สั่งลุยแล้วว่าไม่อะไรว่าจะไปนอนชายหาด
พัทยา
เลยไม่ได้ไปซ้ำ
<laughs> เย็นแล้วสิไปขายของอยู่ชายหาด
มีมีแต่เขาสิขาทิมมันแล้ว
โทรศัพท์เจ้าคือบ่ดัง เครื่องนี้
มันเข้าเครื่องมันว่านั่นเบอร์โทรเข้าเครื่องนั้นเดี๋ยวบ่ได้โทรเข้าเครื่องนี้ อันนั้นเป็นโทรศัพท์ ฉันโทรใช้เครื่องนี้โทรไหม
คือบ่ใช้เครื่องนั้นโทร
เมื่อเช้านี้ใช้อยู่ อ่ะลุยลุยลุย
เฉพาะเวทีก็ไป
เข้าคึกเลยวะ ลุกจะเข้าคึกแล้ว
อันสิได้เพิ่มพลังใหม่แล้วบ่บัดนี้
รถบัสก็ สร้างถอดผู้เดียวไม่ถอดยกกัน ยกแท่นคาดลงมาเนี่ย
ได้หรือเปล่า
ยกลงมาแล้วเรือประกอบ
จะได้ไปต้องเขาบอกอื่น
ไปตัวอันฟัง ไม่เชื่ออะไรเลยมั้ย เอาลงผู้เดียวคือจริงเดี๋ยว
ยังสั่นกันแล้วแล้วได้เนาะไป
แม่นแม่แล้วไม่หอดจะเก่าแล้ว เอ๊ะแต่คือเป็นคือเสียงเหล็กบ่ดังนะเว้ยพ่อใหญ่จ้อย เหล็กบ่ดังว่ะ
เอ็มร้อยหรือว่าหยังลงแล้ว
มัดมัดนี่แหละมัดพลังเลยเด้
<laughs> เอ็มร้อยหรือว่ากาแฟลงแล้ว
คือเทียกี่เสียงเหล็กดังเพ่งเด้งเพ่งเด้งนี่
แรกแล้วอยู่ดอก เวที
รถนี่แหละสิออกบ่ได้วะนะ
เออ ร้านค้าเต็มเนี่ย
ทำมาร้านค้านี่แหละ
ร้านค้าก็หลายแรง
ตั้งแต่รถกระบะมาเมื่อกี้ก็จังสิบ่ได้
ทีมนี้ก็จะเห็นงานดีๆยังยังเวียน เอาลงแล้วไปต่อท้ายเลย
เออต่อสายเลย
เออ เห็นไหมเคยเห็นผู้ใดเห็นว่า
นี่ล่ะมันจั่งบ่เอาเปรียบกัน
เขาเปรียวเห็นบ่อย่างแซ
เออ
<laughs> เออ
งแซงแซงสองเลยบ่
จั่งบ่ได้จั่งบ่ได้
พูดไปที่หลังแซงสองหรอก
แซงคิวกัน
ไปจอดไซจะไปจอดไซ
ข้อยก็ว่าสิหาแหย่ๆแถวนี้ล่ะ
ครูเขาไปในวัดมันข่อยนั่น
คันน้อยๆ
เขาไปเขาจะพาไปจังหน่อยนี่
ในวัดเนี่ย
ไปจอดนี่ก่อนหน่อยยังจอดอยู่ขึ้นเมดไม่หอดไฟ ย่างขามมาแป๊บเดียว เอาไกลๆเดี๋ยวได้หมด
เตี้ย สิได้ไป
แล้วเธอจะแย่นี่ก็ได้นี่
แบบมันจะอาจจะหาแหย่ๆแถวๆนั้น พอแหย่ได้หม้องใดที่รถเขาเข้าไปแล้วมันมีช่องว่างพอสิ ซุบเข้าไปได้ จำเป็นเดะมื้อนี้เฮ็ดจั่งใด คันได้เล่นก็ดีใจ เพราะว่าเราเดินทางมาไกลเนาะ
แม่น
มันเดินทางมาตั้งแต่ชลบุรีเนาะ
ร้อยกว่าโลเนาะ
เอาเอา
ครับ คันสิบ่ได้เล่นมันสิ แล่นกลับไปพัทยาอีก
เอาพยศเข้ามานี่
ยัง
หนึ่งสอง สองสิง
สองสิง
บอกว่าพร้อมลุย พร้อมลุยแล้วครับ
พร้อมลุยสองสิงมันสิ
สอง สองแหล่จันดอก ไม่ยังอยู่
เราเก็บมามันมันเป็นอะไรได้เดะเชื่อบ่อย่างน้อยๆเราก็ได้ไอ้นี่แหละเนี่ย เข็มขัดรัด
คุณแม่เราให้ พ่อของห้างบ่ได้เด้
อันยายไล่หมานแล้ว
ย่างหน่อยๆก็ได้กีบรัดพะนะ
หมาน
ยายไล่คือหมานตะเว้นแท้
โอ้คือหมานแท้อะไรเนี่ย
อืม
วันนี้
ยังไงคือมันแท้
วันนี้บ่แม่น
โอ้ย แน่แน่พระกมานคือกัน เอออาจารย์ประยุทธ์จัดการเลย
คนละอย่างคนละอย่างกับยายไล่
เออ หอมเลยหอมเลยหอมเลย
คนละอย่างคนละอย่างกับยายไล่
อิหยังคือคือคนละอย่าง
เพิ่นฝากร่วมทำบุญด้วย
อ๋อครับพี่น้องครับคลิปต่อไปส่ำนี้ก่อนนะครับกำลังติดตั้งเวทีกันตอนนี้ครับพี่น้องครับแปดนาทีครับผมสิพาคลิปต่อไปพี่น้องเบิ่งต่อไปได้พี่น้อง
นะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเสียแล้วกลับแล้วบอก
เนี่ยแล้วนั่งอยู่หันเด้ยายไล่นั่น ไปมันแล้วนั่งอยู่เก้าอี้ไปเบิ่งติล่ะแล้วถ่าเจ้าอยู่หันบ่
ใจมันมันสิไปฮอดใจ
นี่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 
โอ้นั่นลำโพงมันบ่
เหลือแล้ว เอาตรงเลยลิงมันอ่ะ สุดเขาก็อยู่ฟังพุ่นแหละ
สิได้จักเท่าใดนี่สิได้คนบ่ร้อยห้าสิบติคน
อันนั้นแหละ
ไอ้ซีด ไอ้ซีด เจ้าอั่น เฮ็ดเจ้าเฮ็ด YouTube บ่
โอ้ผมก็เห็นเหรียญไปสั้นละ
แน่อย่าว่าเฮ็ดเล่นอย่าว่าเฮ็ดเล่น
โอ้ บ่เรียนแล้วบ่หลับบ่นอนเลยเดี๋ยวนี้
เออ
อย่าว่าเฮ็ดเล่น
ฝากที่ละนั่นน่ะ
เออ
ฝากซ่องที่ละ
เดี๋ยวครับฝากสองนะครับพี่น้อง สร้างสิทธิ์ลำเพลิน Official นะครับ
นี่
ลองเบิ่งให้ก็เห็นเลี้ยวอยู่หรอกผมมา
เดี๋ยวนี้คนติดตามหลายปานไหน
ว่าแมนผมเห็นมาสองสามหมื่นเก้าสิบกว่าคนนี่นะ
โอ้ได้หลาย
เอาบ่ฝาก
บ่ทัน
อยู่
น้ำยายไล่หมู่นั่น
ฮะเออจะไล่ๆอยู่นึงฝาก
ให้มันได้ผ่านกันให้มันผ่านอัน
บ่แม่นมันต้องฝากช่องใหญ่ฝากช่อง
ฝากช่อง
บ่มีผู้ใดรู้จักช่องทางสิทธิ์เด้อันยามเราไล่คนติดตามสี่แสนพุ่นของเรานั่น
ครับ
หลุดมาให้เฮาจักสองหมื่นเอาเพียง นี่อยู่นี่กันอยู่นี่แสนเก้า แบ่งไปให้สร้างสิทธิ์จัก สองหมื่นเอา
โอ้ยโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณสาธุ
เออ นี่ช่องหยังก่อ
ช่างศิลป์ลำเพลิน Official ครับ
ช่างสิทธิ์ลำเพลิน Official
เออของไทยลำเพิ่น Official พี่น้องกดติดตามให้กัน ซอยสนับสนุน
ว่าหันยายไล่ทายบ่ไปฝากน้ำเล่าเว้ย ทางพุ่นสี่แสนพุ่นเด้ยายไล่สี่แสนพุ่นนี่
อย่าลบแน่อย่าลบช่องนี่ นี่ช่องเสียนนท์ช่องยายไลช่องไงจังซี่มาเฮาเฮาไปฝาก
ถ้าเกี่ยวอย่างนั้นห้องทำยังไงหัดหัดก่อนถ้าถ้าอ่านขึ้นหน้าปกก็ท่านได้เปลี่ยนอยู่
โอ้ เอฟ ซี เพิ่นสนับสนุนหมดล่ะเพิ่นดีจังหยังนี่ เอฟ ซี เพิ่นสนับสนุนหมดว่าแต่แม่นอยู่ในช่องสาวน้อยเพิ่นว่า
อ่า เอาหน่อย
เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งสุดยอดแต่หมู่บ้านพอหยุดไล่ขาย
ขายกับข้าวของวัน
กับข้าวให้ทีมงานเพิ่นยังมาโอ้ยข้าวเดียว
พี่น้องก็สนับสนุน
เดียวมันเหมาเนาะ
เหมาปึ๊บบาทเดียว
แม่น คิดอะไรไม่ออกบอก เอฟ ซี ดิที่มันถือคักซะ <laughs>
บัวเสียงอีสานขมอดมาเล่นยังไม่เล่นไปทางไหนเลยน้องก็ยันได้ไปจอดข้างนอกน้ำมูลนะ
จอดนี่ล่ะเฒ่าทางนอกเจ้าสิย่างมาไหวพอจอดได้ก็เบิ่งลองเบิ่งจอดได้ก็จั่งลองเบิ่งสองกิโลเจ้าสิย่างมาไหวบ่
นอนอยู่พี่เหรอ
โอ้นอนอยู่ไสล่ะเฒ่าเขาเขาแดดเฒ่าเขาแดดมันทางแหล่อยู่เขาแดด <laughs> ซั่นก็ไปเอานำเพิ่นติล่ะ
นะ
ค่าแรงนำเพิ่นตั่ว
บ่สู้แต่ของแท้เด้นะแต่ของแท้เด้ไม่ใช่ของจริงเด้
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องบุ๋ย <laughs>